มันจะประเดประดังเข้ามา
อืม
อย่างเรื่องเรื่องแฟนก็ได้ครับโคตรเยอะอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ปัญหาเขาไงเหมือนมันไม่เคยมีประสบการณ์ มันมี อะไรซับซ้อนเยอะมากช่วงแรกที่ยากจริงๆอ่ะ คือช่วงรอยต่อระหว่าง เรียนจบมาทำงานช่องอ่ะจะจะเซ็นสัญญาไหม
อ่า
แล้วจะไปสมัครงานข้างนอก
จะเป็นพนักงานประจำหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ละครเรื่องแรกบนแบบ ร้องไห้ที่บ้านทุกวัน มันใช่ที่ของกูปะวะโดนคนอื่นด่านิดเดียวอ่ะ
อืม
มันแบบไม่มันเจ็บจังวะ
อยู่ดีๆก็ sensitive สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องบอล กัมมันนะคะ อีพีนี้นะคะเราอยู่กับน้องบอลนักแสดงช่อง
ครับ
3ผู้โด่งดังนะคะ
อุ้ย <laughs> ปูมาขนาดนี้ที่สุดของผู้ชายจบไปแล้วแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง
ไปแล้ว อ่ามีคนพูดถึงเยอะ
แล้วก็ พูดคนพูดถึงเยอะ
อืม
เรื่องเพราะรักก็มีคนด่าเยอะเหมือนกัน
<laughs> เรามันเล่นร้ายเยอะใช่ไหม
<laughs> ว่า ใช่หลังๆทรงแบดอย่างเดียว
คือเล่นละครเป็นตัวร้ายแบบนี้แต่ว่ารู้ไหมว่าจริงๆแล้ววิธีคิดของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วจริงๆเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่มีการปฏิบัติธรรมอยู่บ้างด้วยเหมือนกันนะใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ เป็นคนติงตองคนหนึ่ง
<laughs> ติงต้องยังไงอ่ะ
<laughs> คือ part ของผมอ่ะทุกคนจะเชื่อว่าแบบ ไอ้บอลมันคงไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆกับคือด้วย บอลเจอทั้งปัญหาเจอทั้ง เอ่อสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตในจังหวะชีวิตที่รู้สึกว่าพึ่งใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองมันมีแต่ด้านลบมาก ถ้าเราไม่ปรึกษาคนอื่น
อืม
เพราะว่าเราจะแบบเฮ้ยคนนู้นก็ไม่ดีไอ้คนนี้ก็ไม่ดีที่มันทำกับเราอะไรเงี้ย
คือเป็นความคิดที่เราคิดขึ้นเอง
ใช่คนที่เปลี่ยนความคิดบอลคนแรกคือเพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนเนี่ยดันไปสอบไป certificate
อืม
เพื่อจะเป็นนักบำบัดคือบอลแบบปิดกั้นมากตอนแรกบอลนั่งคุยกับมันเนี่ย
ไม่เล่าเลยอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าไม่เชื่อ
เล่าแต่ไม่เชื่อมัน
อ๋อ
แต่มันนะดูออกว่าแบบมึงไม่เปิดมันก็จะแบบเหมือนเป็น คนไข้กับแพทย์อะ
อืม
แล้วก็มาบอกแต่เราอะไม่รู้ตัวว่ามันอะเปลี่ยนเราได้ยังไงมันมีประโยคประมาณว่าทุกอย่างมันเริ่มจาก เริ่มจากเรา
อืม
เราเอาอะไรมาใส่ใจบ้าง
อืม
เราเอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันคือการแก้ไขแต่เราดันไปโทษว่ามึงอะเป็นคนสร้างปัญหาให้กูพอมันคิดแบบนั้นมันกลายเป็นว่ามันก็ฝังอยู่ข้างในครับ
เป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วใช่ปะ
นานมาก
คือพี่เชื่อว่าคนเราอะถ้าเรารู้จักตัวเองมากพอว่าว่าเราเจออะไรมาหรือเราคิดยังไงอะเราจะสามารถแก้มันได้
ใช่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 
เออ
มันจะแบบเรื่องแก้บนว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์อยู่แล้วที่มันต้องแก้แต่เราอ่ะจะรู้ไหม
อืม
ว่าเราอ่ะจะต้องแก้นะคือธรรมชาติมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดี
อืม
เรื่องปกติเรื่องที่เราต้องทำแต่เมื่อไหร่ที่มันมีแต่ข้างในโดยที่ไม่มีมี inner ไม่มี action
ไม่มี action เออ
มันก็ไม่เกิดผล
เออก็จริง
เออแต่บางทีหัวเรามันคิดไปแล้วว่าเราแบบ
ก็จริง มันคิดซับซ้อนเองไปหมด
เออจริงๆมันอาจจะเป็นแค่หนึ่งสองสามจบแต่เราคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ แล้วมีหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสามอะไรเข้ามาอีกนะ
เออ คือเรื่องธรรมชาติที่มันควรจะต้องเป็นแค่หนึ่งสองสาม
แล้วรกหัวไปหมด
ใช่จริงๆแล้วมันโคตรง่ายเลยนะครับคืออันนี้มันอยากแชร์มากเลยมันเป็นเรื่องของทฤษฎีแมว มันเป็นเรื่องของแมว
อืม
ที่ ใช้ชีวิตของของตัวมันนะปกติคือ
อืม
กิน นอนอึ อ่า ล้างขนที่เลียแผลบๆๆแล้วก็เล่นอ่าทำความสะอาด
อ่าความสะอาด
พื้นฐานนะมันเหมือนมนุษย์มากเลยนะเรื่องของแมวเนี่ยมันโคตรง่ายเลยแต่เรื่องของมนุษย์อ่ะ มันมี อะไรซับซ้อนเยอะมากมันทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตให้มันมีทุกข์อ่ะคือพอมันมีตรรกะหรือมีความคิดหรือมีสิ่งที่มันไม่ง่ายอ่ะ สิ่งที่มันซับซ้อนอ่ะ
อืม
มันจะประเดประดังเข้ามา
อืม
อย่างเรื่องเรื่องแฟนก็ได้ครับมนุษย์เราเรามีคู่เรามีการทะเลาะเรามีการแฟนเราออกจากบ้านเราหึง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันคือความคาดหวังในใจเราหรือเปล่า
อืม
ว่า เขาเนี่ยควรจะต้องเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าถ้าคุณเข้าใจและคุณอยากให้เขาเป็นอย่างที่คุณอยากให้เป็นเนี่ยคุณทำก่อนสิเริ่มจากตัวเราก่อนถ้าเราเริ่มจากตัวเราก่อนแล้วเขายัง ไม่ทำหรือไม่เป็นอย่างที่เราต้องการก็แสดงว่าสิ่งไม่เสมอไม่เสมอกัน
ไม่เสมอกันสมมุติว่าเรารักคนคนหนึ่งแล้วเราแบบเออต้องการที่จะอยากอยู่กับคนคนนี้ไปนานๆอะไรเงี้ยมันก็ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแม่งโดนทำร้ายทั้งๆที่เราอ่ะดีแล้วเราเป็นกระจกอย่างที่เราอยากได้คนแบบนั้นแล้วเราก็เป็นแบบนั้นแล้วแต่ถ้าเขาไม่เป็นอยู่ดีอ่ะให้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเขา
อืมใช่เป็นเรื่องของเขา
ก็แค่เขาเออสมมุติเขาไม่ได้อยากอยู่กับเราหรือเขาไม่ได้อยากปรับอ่ะเรื่องของเขา
อ๋อ
แต่ว่าเราอ่ะเป็นของเราแบบนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกันแหละ
อ่าใช่
ใช่ป่ะจริงๆอ่ะคิดให้มันง่ายแต่มนุษย์อ่ะมันก็มักจะทุกข์ไงบอล
ใช่ มันก็เกี่ยวกับเรื่องธรรมะถูกไหม
ใช่ใช่
ว่ามันมีทุกข์
อืม
เราหนีมันไม่ได้อะ
อืม
เราต้องเรียนรู้และจัดการมันอะ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่ที่เรียกว่าบอลใช้ชีวิตด้วยแนวคิดแบบนี้แม้กระทั่งช่วงชีวิตที่แบบผ่านช่วงยากๆมาก็ตามถูก
ช่วงแรกที่ยากจริงๆอ่ะ คือช่วงรอยต่อระหว่าง เรียนจบกับทำงานโคตรเคว้งเลยมันเป็นรอยต่อมากครับมันคือการแบบเข้ามาแคสที่ช่อง
เพราะตอนนั้นเข้าวงการ อ่า
แล้วรอว่า ช่องอ่ะจะจะเซ็นสัญญาไหม
อ่า
แล้วจะไปสมัครงานข้างนอก
จะเป็นพนักงานประจำหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ พ่อแม่ก็ไม่อยากบอก เพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนเอาปัญหาไปโยนให้เขาอีก นู่นนี่นั่นแต่มันมันมันมีช่วงที่ช่องเขา เรียกไปเซ็นพอดีด้วยมันก็เลยรู้สึกเออมั่นใจขึ้นมา
อืม อ่า
อันนี้เหมือนจะเป็นเรื่องยากแล้วใช่ไหมในชีวิต
เออมันฟังดูก็ไม่มีอะไรนะ
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอผ่านมาเข้าไปทำงานนะ
เออ อ่า
เฮ้ย มันคืออะไรวะมันใช่ที่ของกูไหมวะละครเรื่องแรกบนแบบ ร้องไห้ที่บ้านทุกวัน มันใช่ที่ของกูปะวะโดนคนอื่นด่านิดเดียวอ่ะ
อืม
มันแบบไม่มันเจ็บจังวะ แต่คำพูดมันเหมือนแบบสิ่งที่เพื่อนเราด่าทุกวันน่ะ
อยู่ดีๆก็เซนซิทีฟขึ้นมาเฉย
เอออยู่ดีๆก็แบบเซนซิทีฟเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไปถามเพื่อน
อืม
ไอ้คนที่นักบำบัดที่บอลเออไอ้ที่มันให้ไปทดลองเนี่ยแหละเป็น
คนเนี้ยแหละ นี่นี่เลิกคบเขาไม่ได้แล้วนะรู้ปะ
เออเลิกคงไม่ได้เลยไอ้นี่คือแบบคุยกันทุกวันนี้เลยก็ไปนั่งคุยกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมันเกิดเพราะว่า เหมือนได้รับหน้าที่และอยากทำให้มันเต็มที่
กดดันตัวเอง
กดดันตัวเองใช่เลยโดนด่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้ อยากทำให้ได้ไหมกับพัฒนาตัวเอง มันกลายเป็นแบบ step หนึ่งสองสามใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
ว่า คุณรู้แล้วคุณก็แค่รับ
อืม
เรียนรู้อยู่กับมัน
อืม
รับเรียนรู้อยู่กับมันส่งต่อรับเรียนรู้อยู่กับมันส่งต่อวนแค่เนี้ย แต่คือก่อนหน้านั้นอะรับอย่างเดียว
อืม
ไม่เรียนรู้
อืมแล้วมาเครียด
แล้วมาเครียดแล้วมาทุกข์อยู่กับตัวเองว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา
อืม
หลังจากนั้นจาก ที่ไปเล่นละคร เปลี่ยนความคิดเลยว่า วันนี้กูจะทำให้ดีที่สุด
แล้ว
ทำให้เหมือนวันสุดท้ายที่มาถ่ายละคร เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแสดงบอลเลยรู้สึกว่ามัน เออมันใช่ที่ของเราแล้ว เพราะเราแบบเราไม่คาดหวัง
เออ แสดงว่าผลลัพธ์มันดีขึ้นเลย
โอ้โหดีมาก
แบบที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยซ้
แบบที่เราไม่ได้คาดหวังและช่วงนั้นคือละครเยอะมาก
ำก็แสดงว่าใช้แนวคิดนี้กับทุกเรื่องของชีวิตจนแม้กระทั่งแบบปัญหาใหญ่ล่าสุดอะไรประมาณนี้ด้วย
ปัญหาใหม่ใหม่และใหญ่ล่าสุดอะ กลับมาเครียดใหม่
อืม
มันเหมือนบอลรู้สึกว่าอันไหนที่มันเป็นครั้งแรกของบอลอะ มันจะแบบ แบกไว้ในใจ แต่ตอนนั้นอะพอมันเป็นปัญหาเราไม่ได้คิดให้มันง่ายอะ
อืม
เราคิดให้มันแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นวะมันกลายเป็นว่าจากสามทางมันกลายเป็นร้อยทาง
อืม อืม
ที่ดันไม่เลือกด้วย
อืม
แล้วไปรันดันเลือกทางที่ร้อยสิบเอ็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันแบบเรื่องง่ายๆมันกลายเป็นปัญหาร้อยแปดที่คนเขาบอกกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันแค่แค่เรายอมรับมันก่อน ยอมรับเสร็จเรียนรู้ว่าเราจะแก้ไขมันยังไง
ไปปฏิบัติธรรมที่เริ่มปฏิบัติธรรมเป็นเพราะสาเหตุจากเรื่องนี้ด้วยเลยปะ
ด้วยคือตอนแรกเนี่ยบอลจะไป ให้เพื่อนที่เป็นนักบำบัด
แสดงว่าทุกข์มากนะ เพราะเขาบอกว่าจริงๆคนที่เริ่มมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังหลายคนนะไม่ได้พูดว่าทุกคนนะคะ
มาก
หลายคนเป็นเพราะว่ามีความทุกข์มาก
อืม
จนคิดว่าไม่รู้จะใช้วิธีไหนแล้ว
คือจริงๆบอลไม่ได้เป็นสายธรรมะแต่แค่บังเอิญรุ่นน้องบวชพอดี
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปเป็นเด็กวัดให้เว้ยอะไรอย่างงี้ไปแบบเพื่อความสนุกล้วนๆเลยไม่มีแบบ
อืม
ความเรียนรู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้ธรรมะหรืออะไรอย่างนี้เลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวบอลคือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตในการที่ต้องทำโคตรเกลียดการล้างจานเลยเพราะว่ามันเหนอะหนะมันมันแฉะมัน
เดี๋ยวนะ
มัน
ไอ้เรื่องที่พูดว่ายากมาพิสูจน์เราเป็นทุกข์อยู่แล้วกลับมาต้องเจอเจอเรื่องที่มันพิสูจน์เราอีกก็คือการล้างจาน
การล้างจาน แต่ของผมเนี่ยมหากาพย์การล้างเลยเป็นพันวัดที่ที่บอลไปอ่ะ เขาไม่มีการบิณฑบาต เพราะว่าเป็นวัดอยู่บนดอยเลยบนเขาบนดอยเขาจะมีแบบ ญาติโยมเนี่ยเอามาถวายที่วัดเลย
อืม
พอมาถวายเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องแกะถุงแกะอะไรเงี้ยพอมาใส่จานแล้วบอลไปล้างอ่ะมันแบบโอ้ แม่งโคตรเยอะ
แล้วล้างกี่คน
สองคน อีกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ปัญหาเขาไงแล้วก็เพิ่งมาบรรลุหลังๆว่าแบบเอ้ากูก็ทำได้นี่หว่า
อืม
ทำไมกู
บ่นทำไมวะ
บ่นทำไมวะ
อืม
แล้วบ่นในเรื่องที่มันไม่ดี ให้คนที่แบบมากับเราที่เป็นแบบเพื่อน สนิท
คือเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
รุ่นพี่ ไม่รู้เรื่องอะไรไปด่าเขาทำไมวะ
อืม
มันมีคำถามทำไมในหัวแล้วก็ได้เรียนรู้กับตัวเองว่า ทุกอย่างมันเริ่มจากตัวเราอะจัดการที่เราเรียนรู้อยู่กับมันแล้วก็ ให้มันเป็นเรื่องง่ายซิมเพิลไว้
อืม
โอเคเลยชีวิตเรามีแม่งมีแค่นี้จริงๆแต่ทุกคนต้องเรียนรู้นะต้องต้องเรียนรู้ก่อนไม่งั้นแบบ
อืม
อยากจะไปโทษคนอื่นว่า เขาทำให้เราเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วถ้าเราเรียนรู้อะเรียนรู้ตัวเราเองอะเราจะใช้ชีวิตเราง่ายมากๆหวังดีและอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้การใช้ชีวิตเรียนรู้การมีสติเรียนรู้การให้ของพวกนี้มันจะวนอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเราแค่ทำให้
อืม
ชีวิตเราง่าย
อืม
มันจะมีความสุขเอง
นี่เหมือนกับที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเล่นละครเป็นเอ่อ
ดี อืม
<laughs> บทร้ายต่างๆ
ส่งแบบ
เออแต่ว่าก็คือเป็นสายที่ใช้แนวคิดกับชีวิตว่าจริงๆชีวิตมันก็ไม่ได้ยากอะไรแบบนั้นถ้าเราไม่ทำให้มันยากเองเนาะโอเควันนี้ขอบคุณน้องวันมากๆนะคะอุตส่าห์สละเวลาแบบมาคุยกันแล้วก็ให้แนวคิดดีๆขอบคุณมากคร
ใช่ ใช่ ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ ติดตามผลงานน้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย